ปริศนารักจักรวาลต้องห้าม เมื่อความจริงซ่อนอยู่ใต้ชั้นเล่ห์กลการสืบสวนของเทพเลือดผสม และหญิงสาวจากโลกอนาคตจึงเริ่มต้นขึ้น
ในยุคที่ราชสำนักแคว้นหลงกำลังสั่นคลอนฮ่องเต้ผู้สูงวัยเริ่มประชวรหนักแต่ยังไม่ได้แต่งตั้งองค์รัชทายาทส่งผลให้เหล่าองค์ชายต่างแย่งชิงอำนาจกันอย่างลับๆหลงซือหลานองค์ชายรองผู้ไร้ซึ่งขุนนางหนุนหลังเพราะมารดาซึ่งเคยเป็นสนมเอกที่ฮ่องเต้รักมากที่สุดเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาในคืนที่เขาลืมตาดูโลกแต่ความลับที่ไม่มีใครรู้คือแท้ที่จริงแล้วนางคือเทพีแห่งปัญญาที่ถูกลงโทษจากสวรรค์จึงจำใจต้องทิ้งเขาไว้เพียงลำพังบนโลกใบนี้ องค์ชายหลงซือหลานแม้ไร้ญาติมิตรผู้สนับสนุนแต่กลับเป็นบุรุษที่เฉลียวฉลาดเยือกเย็นและวางแผนได้อย่างล้ำลึกเขาไม่เคยเดินเกมด้วยกำลังแต่ใช้สมองในทุกย่างก้าวแต่ทว่าเมื่อภัยลึกลับเริ่มก่อตัวมีการลอบวางยาฮ่องเต้การตายปริศนาของขันทีและร่องรอยของศาสตร์ต้องห้ามโผล่ขึ้นในวังเขาจึงรู้ว่าศัตรูอาจไม่ใช่แค่องค์ชายคนอื่นแต่คืออำนาจบางอย่างที่แฝงอยู่ในเงามืดจนกระทั่งลินซีอิ๋วหญิงสาวจากยุคปัจจุบันเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนพิเศษถูกดึงเข้าสู่มิตินี้ด้วยเหตุบังเอิญจากพรที่เธอไม่ตั้งใจรับและกลายเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวพันลึกซึ้งกับชะตาขององค์ชายเลือดผสมเทพเจ้าผู้นี้ไปอย่างงวยงง เธอเป็นคนเฉลียวฉลาดมีวิธีคิดแบบโลกยุคใหม่พูดจาทะลุทะลวงแบบไม่เกรงใจชนชั้นแต่กลับเข้ากันได้ดีกับองค์ชายรองอย่างดีเกินคาดจากคู่กัดกลายเป็นคู่คิดจากคู่หูกลายเป็นคู่ใจ และเบื้องหลังคดีทั้งหมดกำลังจะนำไปสู่ปมใหญ่ในอดีตที่เชื่อมโยงถึงความจริงของการกำเนิดหลงซือหลานและการเลือกของมารดาเขาที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ไปทั้งแผ่นดิน
ตอนที่หนึ่งหญิงจากฟากฟ้า
เสียงไซเรนดังวาบท่ามกลางความมืดของศูนย์วิจัยลับกลางกรุงปักกิ่งหลินซีอิ๋วหญิงสาวเจ้าหน้าที่วิเคราะห์อัจฉริยะวัย ยี่สิบเก้า หอบแฟ้มข้อมูลแนบอกแน่นด้วยมือหนึ่งและมืออีกข้างก็พยายามกดแว่นตาที่แทบจะลื่นตกจากดั้งจนเธออดสบถออกมาไม่ได้ ใครมันเปิดวงจรทดลองกลางดึกกันวะเนี่ยนี่มันเวลาคนดูซีรีส์ไม่ใช่เปิดประตูมิตินะเฮ้ย เธอกระโจนเข้าไปในห้องปฏิบัติการขณะที่เสียงหวีดร้องจากเครื่องจักรยังคงดังกระหึ่มแสงจากเครื่องทดลองส่องวาบจนทุกอย่างขาวโพลนก่อนที่เธอจะอุทานได้เต็มประโยคว่าสวยแล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงในพริบตาเสียงลมพัดใบไผ่กระทบกันเบาๆกลิ่นยาจีนจางๆลอยคลุ้งในอากาศร่างของหลินซีอิ๋วทรุดตัวลงกลางลานหิน เธอค่อยๆลืมตาอย่างระวังพลางพึมพำนี่มันฉากในซีรีส์ย้อนยุคเหรอหรือฝันของชาวบ้านข้างห้องที่เปิดเสียงดังทุกคืนกันแน่นะ ยังไม่ทันได้ตั้งหลักเสียงฝีเท้าหนักๆเริ่มดังมาจากด้านข้างก่อนที่เหล่าทหารในชุดเกราะจะกรูเข้ามาล้อมเธอไว้ด้วยท่าทางจริงจัง จับตัวนางไว้ นางอาจเป็นสายลับจากแคว้นชู ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนเธอยกมือขึ้นสูงอย่างผู้เชี่ยวชาญการเจรจาแบบนอนดูซีรีส์มามากกว่าร้อยเรื่อง ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ข้าแค่มาเยี่ยมชมวังหลวงเอิกแบบกระทันหัน ทหารยืนงงขณะที่ทหารเฝ้าประตูตะโกนขึ้นมา นางมาจากที่ใดกันแน่ ลินซีอิ๋วหันไปปัดฝุ่นจากชุดคลุมแปลกๆที่เธอเพิ่งรู้ว่าไม่ใช่เสื้อกาวของตัวเองแล้วถอนหายใจเฮือกข้าชื่อลินซีอิ๋วข้ามาจากกรมสืบสวนแห่งชาติเธอหยุดไปหนึ่งวินาทีแห่งชาติไหนน่าเหรอเออนั่นสิข้าก็อยากรู้เหมือนกัน เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลังม่านชายหนุ่มผู้หนึ่งก้าวออกมาอย่างสง่างามแต่ดวงตากลับมีแววเจ้าเล่ห์อย่างชัดเจนเขาก้าวเข้ามาด้วยท่าทีที่ไม่เร่งรีบผ้าไหมสีน้ำเงินเข้มสะท้อนแสงอาทิตย์จางๆเจ้าเป็นใครถึงกล้ามาเหยียบเขตวังหลวงโดยไม่แสดงตัว เขาถามด้วยเสียงนิ่งแต่แฝงแววขบขันลินซีอิ๋วมองชายหนุ่มตั้งแต่หัวจรดเท้าหน้าคมดวงตาคมกว่าเครื่องสแกนม่านตาแต่ท่าทางนิ่งเกินคนเธอยกคิ้วแล้วเจ้าล่ะเป็นใครถึงมายืนทำหน้านิ่งๆเหมือนหุ่นโชว์เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ บรรยากาศรอบลานเงียบสนิททหารยืนตัวแข็งราวกับถูกสาปองค์ชายหลงซือหลานยิ้มมุมปากเล็กน้อยพลางตอบเจ้านี่ปากกล้าเกินหญิงสามัญไม่กลัวหัวหลุดหรือไร กลัวสิเธอยิ้มเจือนแต่ข้าเคยผ่านการสอบสัมภาษณ์สามรอบกับหัวหน้าที่หน้าดูยิ่งกว่านี้อีกหัวไม่หลุดง่ายๆหรอกหลงซือหลานชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะเบาๆเจ้าช่างกล้าหาญและก็แปลกประหลาดดี อื้มข้าไม่รับคนแปลกหน้ามาเป็นแฟนง่ายๆหรอกนะขอโทษทีเธอหรี่ตาเหมือนกำลังสแกนหาคำตอบใครจะจีบเจ้าโอ้ข้าก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ และนั่นคือวินาทีแรกที่หมากตัวแรกได้ถูกวางบนกระดานแห่งเงาและความลวงพร้อมกับเสียงท้องของลินซีอิ๋วที่ร้องขึ้นมาอย่างไม่ได้ขออนุญาตเออก่อนสืบสวนข้าขอกินข้าวก่อนเถอะนะ แสงแดดยามสายสาดลอดผ่านม่านไม้ไผ่บางเบาของตำหนักหมิงซุยเซียนตำหนักเล็กๆทางทิศตะวันตกของวังหลวงที่ไม่มีชื่อในแผนผังราชสำนักแต่อย่างใด ลมอ่อนพัดยอดไผ่ไหวเอ็นเงาไม้เคลื่อนไหวบนพื้นหินราวภาพฝันเงียบงันเสียจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหยดน้ำปลายใบไม้หล่นกระทบผิวน้ำองค์ชายหลงซือหลานนั่งนิ่งอยู่หน้ากระดานหมากล้อมสีหน้าว่างเปล่าแต่ทว่าแววตาเต็มไปด้วยการคำนวณและเฝ้าสังเกตกลิ่นชาจางๆจากถ้วยเคลือบเก่าลอยอบอวลแต่เขาไม่แม้แต่จะยกมันขึ้นมาจิบหมากตัวหนึ่งวางค้างอยู่กลางกระดานจุดที่ทั้งกระดานขึ้นอยู่กับมันแต่ก็อาจเป็นจุดลวง องค์ชายหมากตัวนั้นหากวางพลาดจะโดนล้อมหมดทั้งกระดานเลยนะพะยะค่ะเสียงองครักษ์หนุ่มคนสนิทพูดขึ้นเบาๆขณะยื่นถ้วยน้ำชาให้ดวงตาขององค์ชายไม่ละจากกระดานแล้วเจ้าอยากให้ข้าวางพลาดหรือไม่ หามิได้พะยะค่ะงั้นเงียบไป เสียงหัวเราะเบาๆของหลงซือหลานหลุดออกมามิใช่ย้อขันผู้อื่นแต่เหมือนเย้าตัวเองเขาวางหมากลงด้วยท่าทีไม่ลังเลก่อนเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ไม้ไผ่ช้าๆที่วางนี่คือหมากลวงเขาพึมพำเพราะบางครั้งหากอยากรู้ว่าใครคือหมากแท้ก็ต้องยอมลวงโลกเสียก่อนความเงียบโรยตัวขึ้นมาอีกครั้งราวกับว่าเวลากำลังหยุดเดินจนกระทั่งเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากมุมลานด้านหน้าขันทีคนสนิทคุกเข่าลงอย่างเร่งร้อนองค์ชายหญิงปริศนาเมื่อครู่ถูกกักไว้ที่ห้องรับรองแล้วพะยะค่ะนางอ้างตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมสืบสวนแห่งชาติคืออะไรกัน หลงซื่อหลานลืมตาช้าๆสีหน้าไม่เปลี่ยนแต่แววตาเหมือนมีคลื่นบางอย่างแทรกผ่าน สืบสวน เขาทวนคำนั้นราวกับชิมรสคำแปลกปลอม คำที่ข้าไม่เคยได้ยินจากปากใครสักคนในวังหลวงมาก่อน เขาหัวเราะเบาๆแต่แฝงความเย็นเยียบไว้ใต้เสียงนั้น นางเป็นใครกันแน่ถึงใช้ภาษาที่ไม่มีอยู่ในยุทธภพนี้ หรือว่านี่จะเป็นอีกหมากหนึ่งจากฟากฟ้า ขันทีมองหน้าองค์ชายอย่างไม่เข้าใจแต่ไม่กล้าท้วงถามใดๆ เจ้าคิดว่านางโกหกหรือไม่ หลงซื่อหลานถามพลางหยิบถ้วยน้ำชาขึ้นจิบอย่างช้าๆ หม่อมฉันไม่อาจตัดสินพะยะค่ะ ดีแล้วเพราะบางทีคนที่โกหกเก่งที่สุดคือคนที่พูดความจริง แค่ในเวลาที่ไม่มีใครเชื่อเท่านั้น เสียงลมเย็นพลันพัดแรงเงาไผ่บนพื้นคล้ายรอยแยกของผืนดินหมากลวงบนกระดานยังคงนอนนิ่ง แต่ในแววตาองค์ชายหมากทั้งหมดเริ่มเคลื่อนที่แล้ว ภายในห้องรับรอง ตกแต่งด้วยม่านโปร่งลายเมคาโต๊ะชาจีนโบราณประณีตถูกจัดวางไว้กลางห้องอย่างบรรจง ลินซีอิวเอนหลังพิงเบาะกำมะหยี่สีเข้มด้วยท่าทางสบายเกินหญิงสามัญขนมในถาดไม้ถูกเคี้ยวกรุบๆอย่างอารมณ์ดี แม้สถานการณ์จะไม่อำนวยให้สบายใจนักก็ตาม ดีนะที่ไม่มีกล้องวงจรปิดไม่งั้นข้าคงโดนด่ายับเรื่องมารยาท เธอพึมพำเบาๆพลางหยิบผลไม้แห้งอีกชิ้นขึ้นมาหมุนดูก่อนจะตัดสินใจเอาเข้าปาก แล้วขมวดคิ้วทันที อืม กลิ่นยาจีนผสมน้ำผึ้งมีรากป่าหลินเซียนเจ้านี่แก้พิษได้ระดับกลางเลยนะแบบนี้ไม่ใช่ขนมธรรมดาแน่ เสียงประตูไม้เลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆหลงซือหลานก้าวเข้ามาอย่างเงียบกริบเขาไม่พูดอะไรสักคำเพียงยกถ้วยชาขึ้นจิบช้าๆแล้วนั่งลงตรงข้ามเธอสีหน้าเรียบนิ่งเยี่ยงคนไม่มีอารมณ์ขันหวัดดีท่านเทพนิ่งไร้อารมณ์กลับมาอีกแล้วเหรอซีอิ๋วทักขึ้นอย่างไม่ทุกข์ร้อนก่อนจะเอียงคอมองชายหนุ่มราวกับอ่านข้อมูลในระบบประวัติส่วนบุคคล เจ้ามีชื่อว่าอะไรกันแน่หลงซือหลานพูดขึ้นข้าไม่เชื่อว่าเจ้าชื่อหลินซีอิ๋วอะไรนั่นซีอิ๋วไม่ใช่ซีอิ๋วเธอเน้นเสียงก่อนจะยิ้มมุมปากและใช่ข้าชื่อหลินซีอิ๋วเจ้าหน้าที่สืบสวนจากยุคเอ๋ออีกชาติภพหนึ่งน่ะเจ้าหมายถึงจากต่างแคว้นหรือต่างแคว้นแบบประมาณอีก สองพัน ปีจากนี้ไปน่ะเธอยิ้มพลางชี้นิ้วขึ้นฟ้าพลังงานควอนตัมทำให้ข้ามายืนอยู่ตรงนี้ในชุดย้อนยุคโดยไม่ได้ตั้งใจและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมข้าถึงรู้ว่าขนมในถาดของเจ้ามีสมุนไพรป้องกันพิษเบื้องต้นเจ้าไม่สงสัยเหรอว่าทำไมข้าถึงรู้ได้ หลงซื่อหลานนิ่งไปครู่หนึ่งจ้องเธอด้วยสายตาราวกับพยายามวิเคราะห์กระบวนความคิดของตนเอง เธอไม่รอให้เขาถามเจ้ารับข้ามานั่งในห้องนี้ทั้งที่ข้าอาจเป็นภัยต่อราชวงศ์แสดงว่าเจ้ากำลังวัดปฏิกิริยาไม่ใช่ตรวจสอบชื่อจริงของข้าเธอยิ้มอย่างผู้เข้าใจเกมและเจ้ากำลังคิดว่าข้ารู้มากเกินไปสำหรับหญิงสามัญธรรมดา ดวงตาคมของหลงซื่อหลานรีลงอย่างระแวดระวังทว่ามุมปากกลับกระตุกเบาๆข้าชักอยากรู้เสียแล้วสิว่าผู้หญิงเพี้ยนๆแบบเจ้าจะเปิดโปงอะไรในวังแห่งนี้ได้บ้าง ข้าไม่ได้เพี้ยนข้าเรียกว่าเฉลียวฉลาดแบบอินเตอร์เธอกระตุกยิ้มก่อนเอ่ยต่อและถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าวางหมากลวงไว้ข้าขอบอกว่าข้าก็กำลังเดินหมากเชิงวิเคราะห์ได้ด้วยเช่นกันหลงซื่อหลานหัวเราะเบาๆครั้งแรกในรอบหลายปีเสียงนั้นไม่ได้ดังนักแต่หนักแน่นพอจะสะเทือนผนังความเงียบของวังหลวง และการสืบสวนของสองอัจฉริยะจากต่างยุคก็เริ่มต้นขึ้นในห้องรับรองแห่งนี้พร้อมกลิ่นชาอุ่นๆและรสชาติของความจริงที่ยังไม่เปิดเผย รุ่งเช้าของวันใหม่แสงแดดอุ่นสาดลอดพุ่มไม้ทอดผ่านลงบนพื้นหินของลานฝึกทหารในตำหนักฝั่งตะวันตกเสียงฝึกดาบดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ลินซีอิ๋วในชุดคลุมผ้าหยับที่เธอเรียกว่าแฟชั่นแรไอจากยุคก่อนพุทธกาลนั่งหน้าเบนในห้องแต่งตัวสาวใช้สาวน้อยหวีผมให้เธอด้วยแรงที่เกือบจะถอนหนังศีรษะได้ เบาๆหน่อยเถอะนะคุณน้องผมของข้าไม่ได้ทำจากเชือกป่านนะเธอร้องออกมาในจังหวะที่หวีเกี่ยวเส้นผมเธออย่างแรงสาวใช้ตกใจจนมือสั่นบะบ่าวขออภัยเจ้าค่ะบ่าวไม่รู้ว่าผมท่านจะนุ่มดุจไหมแท้เช่นนี้ลินซีอิวถอนหายใจยาว ผมนุ่มเพราะแชมพูสูตรเคราตินจากห้างไม่ใช่สูตรโบราณเคี่ยวด้วยน้ำตาลทรายแดงหรอกนะจ๊ะเธอลุกขึ้นยืนแล้วก้าวออกจากห้องมาอย่างไม่แคร์ใครดวงตาเฉียบคมของเธอกวาดมองโดยรอบก่อนจะหยุดอยู่ที่ลานฝึก ที่ซึ่งชายหนุ่มท่าทางขรึมข้นระดับเทพบูกำลังยืนบัญชาการเหล่าทหารหลงซือหลานยืนกลางลานท่ามกลางเสียงฝึกหนักเขาพูดด้วยน้ำเสียงอย่างมั่นคงทุกย่างก้าวในการเคลื่อนทัพเริ่มจากการสังเกตการคิดการวางกลมิใช่แค่กำลังแต่คือการมองหมากให้ลึกกว่าอีกฝ่ายลินซีอิ๋วขมวดคิ้วขณะยืนดูจากมุมหนึ่ง หมากนี่เขาจะสอนทหารหรือกำลังเตรียมแข่งหมากรุกกันแน่อ่ะเธอบ่นพึมพำแต่ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเสียงของเธอดังพอจะทำให้คนฝึกเงียบกันทั้งลานหลงซือหลานหันมาทันทีดวงตาคมจ้องตรงมาที่เธอหลินซีอิ๋วไม่ได้มีท่าทางตกใจเธอกลับยิ้มยักคิ้วหนึ่งข้างแบบสาวมั่นสุดฤทธิ์เจ้ามาทำอะไรตรงนี้ เขาถามเสียงเรียบข้าแค่ผ่านมาแล้วบังเอิญเห็นท่านทำตัวเหมือนแม่ทัพในละครเธอยักไหล่เหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ข้าเลยสงสัยว่าเจ้ามีบทพูดกี่ประโยคต่อวันหรือว่ามีสคริปต์ติดแขนไว้หรือไม่ หลงซือหลานยกคิ้วน้อยๆเจ้าชอบพูดล้อเลียนผู้อื่นเช่นนี้ทุกวันเลยหรือ ไม่ใช่หรอกข้าล้อเฉพาะคนที่ข้ารู้ว่าเขาจะไม่โกรธง่ายๆเท่านั้นแหละแต่ถ้าโกรธข้าก็มีแผนสำรองเป็นสูตรสามอย่างคือหนีเร็วขอโทษไวและตีหน้าเศร้าให้เหมือนสุนัขหลงทางเสียงหัวเราะเบาๆจากเหล่าทหารแอบดังขึ้นจากด้านหลังแต่ไม่มีใครกล้าหัวเราะออกเสียงหลงซือหลานนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันกลับมาโบกมือหากเจ้ามีฝีปากกล้าปานนี้มาแข่งปัญญากับข้าสักเกมดีหรือไม่ เหิมเกมอะไร ถ้าหมากฮอสข้าขอบายเพราะข้าแพ้หลานมาสามครั้งแล้วละเกมวางกลลวงหากเจ้าชนะข้าจะตอบทุกคำถามที่เจ้าสงสัยเกี่ยวกับวังหลวงลินซีอิ๋วตาวาวขึ้นในทันทีแต่แซงถอนหายใจโอ้ข้าไม่ชอบวางกลลวงหรอกนะมันเสียเวลาข้าชอบจับโป๊ตรงๆเสียมากกว่าเธอก้าวเข้ามาใกล้กระซิบเสียงเบา เช่นข้ายังไม่รู้จักท่านดีพอแต่จากการเฝ้าสังเกตท่านถนัดมือขวาแต่กลับเก็บดาบไว้ฝั่งซ้ายนั่นคือการหลอกคู่ต่อสู้เบื้องต้นหลงซือหลานชะงักเขาไม่เคยบอกใครเรื่องนั้นนี่ไม่ใช่การคาดเดาแต่มันคือการมองเห็น ตกลงเธอประกาศเสียงดังแต่ถ้าข้าชนะท่านต้องเรียกข้าว่าจอมวางแผนแห่งสำนักลับเข้าใจไหม หากเจ้าแพ้เล่า ข้าจะเรียกท่านว่าเทพหมากแผนขรึมแต่ใจบางเป็นไง หลงซือหลานหลุดยิ้มกว้างเป็นครั้งที่สองในรอบหลายปีชายที่ไม่เคยยิ้มให้ใครในวังหลวง ยิ้มให้หญิงสาวปริศนาจากอนาคตที่มองทะลุกลยุทธ์เขาได้ในเวลาไม่ถึงครึ่งวัน ข้ารับคำท้า เขากล่าวพร้อมเสียงหัวใจที่ไม่อาจควบคุมตามตำราใดการแข่งขัน วางกันลวง จึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในวันแรก ที่หญิงจากโลกอนาคตและองค์ชายผู้ถูกลืมได้ประลองไหวพริบต่อหน้าทหารนับสิบ ไม้กระดานถูกปูบนโต๊ะกลางลานหมากดำหมากขาววางเรียงเรียบร้อยสองสายตาจ้องกันนิ่ง ไม่มีใครยิ้มไม่มีใครกลัวแต่ทั้งคู่ต่างรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เกมหมากธรรมดา แต่มันคือการหยั่งความลึกของอีกฝ่าย ซีอิ๋วขยับตัวก่อนวางหมากอย่างรวดเร็ว ข้าชอบเริ่มจากมุมขวาเพราะตามหลักจิตวิทยาคนส่วนมากถนัดมองซ้ายก่อนเจ้าอาจพลาดตรงนี้ได้นะ หลงซือหลานไม่ตอบเขายิ้มบางวางหมากสวนตรงจุดตัดกลาง เจ้ารู้หรือไม่ มุมขวานั้นมักเป็นจุดที่หลอกผู้ที่คิดว่าตนควบคุมเกมได้อยู่เสมอ ทหารรอบข้างเงียบกริบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านกับเสียงหมากแต่ไม้ทุกหมากที่วางเหมือนมีเบื้องหลังทุกคำพูดที่ออกจากปากเหมือนต่างคนต่างซ่อนอะไรบางอย่างไว้ ข้าคิดว่าท่านเก็บแผนไว้หลังรอยยิ้ม ซีอิ๋วพูดขึ้นโดยไม่มองเขา แต่รอยยิ้มของท่านคือหมากตัวที่อันตรายที่สุด แล้วเจ้าล่ะ หลงซือหลานถามกลับพลางวางหมากอีกเม็ดอย่างแม่นยำ หญิงที่พูดเรื่องอนาคตได้คล่องป่านนี้ เจ้ากำลังเล่นหมากหรือล่อข้าเข้าสนามที่ข้าไม่เคยรู้จัก ซีอิ๋วหัวเราะเบาๆ ทั้งสองอย่าง เธอวางหมากแบบไม่ลังเล เจ้าเล่นเกมด้วยตรรกะส่วนข้า เล่นด้วยข้อมูลจากโลกที่ท่านมองไม่เห็นมันยุติธรรมดีไม่ใช่หรือ เขาเงียบไปเล็กน้อยก่อนกล่าวว่า เจ้าคือนักวางแผนที่เลือกใช้มุกตลกเพื่อซ่อนการคำนวณ และท่านคือขุนพลที่เลือกใช้ความเงียบเพื่อบังแผนลึก เธอตอบกลับทันที ไม่มีใครหัวเราะไม่มีใครขำแต่ทุกคำที่พูดทำให้ทหารที่ยืนดูรอบๆแอบกลืนน้ำลาย ไม่ใช่เพราะความเครียด แต่เพราะรู้ว่าพวกเขาอาจกำลังดู การประลองระดับสูง ที่นานทีจะได้เห็น หมากสุดท้ายถูกวางลงผลลัพธ์ออกมาคือ เสมอ อย่างน่าประหลาดไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบมีเพียงรอยยิ้มเบาบางในเงาไม้ที่ต่างฝ่ายต่างเห็น แต่ไม่มีใครยอมพูดถึง ลินซีอิ๋วเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆอย่างยอมรับเธอมองกระดานตรงหน้าแล้วเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ท่านมิใช่เพียงผู้วางกลได้ลึกซึ้ง แต่ยังอ่านใจผู้อื่นได้เฉียบคมยิ่งนัก หลงซือหลานเลิกคิ้วเล็กน้อยไม่ใช่เพราะคำชม แต่เพราะน้ำเสียงของนางเปลี่ยนไป เมื่อครู่เจ้าพูดกับข้าเหมือนขุนนางพูดกับเจ้านาย เขาเอ่ย ลินซีอิ๋วยิ้มบางอย่างพอใจก่อนโน้มตัวเล็กน้อย หม่อมฉันขออภัยหากก่อนหน้านี้ล่วงเกิน องค์ชายหาใช่บุรุษธรรมดาไม่หม่อมฉันจึงสมควรปรับคำของตนให้เหมาะสมกับท่านได้แล้ว หลงซือหลานนิ่งอยู่ครู่หนึ่งสายตาเขาเหมือนกำลังประเมินว่า นี่คือการประชดประชันหรือเป็นของจริง แต่ดวงตาของนางนั้น นิ่งเรียบและชัดเจนเขาหลบตาลง เจ้าปรับตัวได้รวดเร็วยิ่งกว่าที่ข้าคาดไว้ยิ่งนัก และพระองค์ทรงฉลาดเกินกว่าที่หม่อมฉันเคยประเมินไว้ด้วยเช่นกัน เธอย้ำคำว่าพระองค์ด้วยจังหวะที่ไม่ได้ล้อเลียนแต่นุ่มนวลจริงใจ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของข้าที่เล่นเกมกับใครแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายกำลังเดินเกมใครกันแน่ องค์ชายหลงซือหลานมองนางอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีแววหยอกไม่มีแววเหนือกว่ามีเพียงแววตาของคนที่มองเห็นอีกฝ่ายว่าเป็นผู้เล่นในกระดานเดียวกันยามบ่ายในวังหลวงมักสงบเงียบแต่ในวันนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นลมกรรโชกแรงราวพัดพาความลับขึ้นมาจากพื้นดินเสียงหวีดหวิวลอดผ่านช่องไม้ตำหนักกลางชวนให้บรรยากาศหม่นมัวคล้ายกับว่าลางร้ายกำลังคลืบคลานเข้ามา องค์ชาย มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นพะยะค่ะขันทีคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นเข้าไปในลานตำหนักของหลงซือหลานเสื้อผ้าปลิวสะบัดตามแรงฝีเท้าหลงซือหลานหันมาขมวดคิ้วใจเย็นกล่าวมาทีละคำ ขันทีหลวงพบศพนอนตายอยู่หน้าศาลเจ้าหลังวังพะยะค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีเลือดแต่สีหน้าของเขาตกใจสุดขีดเหมือนเห็นอะไรบางอย่างก่อนตาย ลินซีอิ๋วซึ่งเดินผ่านพอดีชะงักกึกหูของเธอรับคำว่าไม่มีบาดแผลกับสีหน้าตกใจเข้าสู่โหมดสืบสวนโดยอัตโนมัติเดี๋ยวเดี๋ยวขอทวนอีกทีนะเธอชี้นิ้วใส่ขันทีเหมือนกำลังสอบสวนพยานในคดีฆาตกรรมศพไม่มีบาดแผลใดๆแต่สีหน้าตกใจจนน่าสงสัย หืมข้าเคยทำคดีสืบสวนเรื่องนี้อันนี้คลาสสิกเลยตายจากภาวะตกใจสุดขีดหรือถูกลวงภาพหลอนก่อนหัวใจล้มเหลว สาวใช้ข้างๆรีบกระซิบอย่างตื่นตื่นคุณหนูหลินอย่ากล่าวเกินเลยเป็นเรื่องในวังในเจ้าค่ะเรื่องนี้อย่าหาเรื่องใส่ตัวเองเลย ข้าหาเบาะแสไม่ใช่หาเรื่องซีอิวรีตาคดีแบบนี้มักมีเบื้องหลังซ้อนอีกชั้นเสมอโดยเฉพาะเมื่อสถานที่คือศาลเจ้าที่ไม่ใช่ห้องนอน หลงซื่อหลานถอนหายใจเบาๆแต่ในใจกลับรู้สึกตื่นตัวอย่างประหลาดหญิงสาวผู้นี้มักพูดในสิ่งที่คนอื่นคิดไม่ถึงและแม้คำของนางจะฟังดูแปลกจากยุคสมัยแต่ก็น่าคิดทุกคำ งั้นไปด้วยกันเขากล่าวเจ้าอาจจะมองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็เป็นได้ ศาลเจ้าหลังวังสถานที่เกิดเหตุลานศาลเจ้าถูกล้อมด้วยม่านไม้ไผ่เก่าแก่เงาไม้พาดผ่านพื้นหินอย่างบิดเบี้ยวจากแสงจันทร์อ่อนๆ เสียงกระดิ่งลมที่ผูกไว้ปลายชายคาดังกรุ่งกริ่งราวกับสั่นรับวิญญาณที่ไม่สงบร่างของขันทีหลวงจางนอนอยู่ใต้บันไดศาลดวงตาเบิกโพลงมือชี้ขึ้นฟ้าแข็งทื่อไม่มีบาดแผลลินซี่อิ๋วย่อตัวลงข้างศพอย่างที่ไม่กลัวไม่รังเกียจเธอหยิบเศษผ้าขาวที่ติดอยู่ปลายแขนเสื้อศพขึ้นมาสังเกตไม่มีรอยต่อสู้ไม่มีรอยลากไม่มีเลือดไม่มีร่องรอยบีบรัดเธอพึมพำกับตัวเองก่อนหันกลับมาพูดเสียงดังแต่มีกลิ่นของกานพลูเจือจางอยู่ที่ปกเสื้อ กานพลูหลงซื่อหลานถามใช่ที่ใช้ปรุงยาหรือ ใช่หรือไม่ก็ใช้บางกลิ่นสารบางอย่างที่ระเหยได้เช่นพวกพืชทำให้หลอนหรือสารกล่อมประสาทเธอลุกขึ้นเต็มความสูงหันมามองเขาถ้าท่านถามหม่อมฉันนี่ไม่ใช่คดีธรรมดาอย่างแน่นอนเจ้าคิดว่าเขาถูกวางยาหรือ ถูกวางบางสิ่งไว้ในใจมากกว่าเธอแต่ที่ขมับตัวเองเหมือนมีบางอย่างจงใจทำให้เขาเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นไม่ว่าจะเป็นภาพหลอนหรือความทรงจำต้องห้ามหลงซื่อหลานเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยเสียงต่ำศาลเจ้านี้คือที่เคยเก็บคัมภีร์ต้องห้ามมาก่อนลินซีอิ๋วหันมาช้าๆแล้วท่านคิดว่าเป็นแค่เหตุบังเอิญไหมที่ศพมาโผล่ตรงนี้ สายตาของทั้งสองสบกันแน่นิ่งในอากาศที่เย็นลงทันทีโดยไร้ลมในจุดที่แม้แต่เงาก็เหมือนจ้องกลับมา และในคดีแรกนี้ทั้งสองยังไม่รู้เลยว่านี่เป็นเพียงหมากแรกของใครบางคนที่กำลังดูพวกเขาเล่นอยู่จากในเงามืดของวังหลวงอยู่หรือเปล่า ศาลเจ้าหลังวังซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพุ่มไม้รกที่ไม่มีใครใส่ใจมากนักร่มครึ้มเย็นชื้นและเงียบสงัดกว่าทุกจุดในวังหลวงแสงจันทร์ลอดผ่านพงไผ่ตกกระทบหลังคาไม้เก่าเผยให้เห็นภาพที่ชวนขนลุกร่างของขันทีหลงจางนั่งพิงเสาศาลเจ้าในท่าทางแปลกประหลาดดวงตาเขาเบิกโพลงริมฝีปากมีคราบขาวจางๆเหมือนพยายามจะเปล่งเสียงสุดท้ายมือหนึ่งกำเสื้อตัวเองแน่นอีกข้างชี้ขึ้นไปยังผนังด้านในที่สลัวด้วยเงาไม้เหมือนกำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างก่อนที่ลมหายใจจะสิ้นสุดลง เขาไม่ได้ถูกฆ่าด้วยดาบหรือพิษที่เห็นได้ชัดลินซีอิ๋วพูดเสียงเรียบขณะย่อตัวลงตรวจดูศพอย่างไม่หวั่นไหวไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือแม้แต่การขัดขืนเหมือนกับว่าร่างกายเขาหยุดทำงานในจังหวะเดียวกับที่จิตใจพังทลาย แต่อะไรบางอย่างทำให้เขาช็อกตายหลงซื่อหลานเอ่ยเสียงต่ำพลางเดินเข้ามาใกล้ด้วยสายตาคมกริบอาจไม่ใช่อะไรบางอย่างลินซีอิ๋วเงยหน้าขึ้นแต่อาจเป็นบางสิ่งที่เขาเห็นแล้วไม่อาจรับได้ เธอชี้นิ้วไปยังผนังศาลเจ้าเบื้องหน้าตรงนั้นมีอักษรจีนโบราณสลักไว้ด้วยลายมือเก่าแก่จางซี่ทว่าแรงพอจะเย็นวาบถึงกระดูก ผู้ที่เห็นความจริงย่อมต้องเงียบงัน หลงซื่อหลานเม้มริมฝีปากแน่นสายตานิ่งงันราวกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างอดีตกับปัจจุบันสายลมวูบหนึ่งพัดผ่านมาในจังหวะนั้นทำให้กลีบดอกเหมยที่เกาะอยู่บนผนังปลิวสะบัดเผยให้เห็นข้อความอีกบรรทัดหนึ่งที่เหมือนจงใจปิดบังไว้ แม้แต่เทพก็ไม่อาจปกป้องผู้ล่วงรู้ความลับนี้ ลินซีอิ๋วกระพริบตาขมวดคิ้วโอ้โหนี่มันแนวลัทธิปริศนาเต็มขั้นเลยนี่นาเธอหันกลับมามองหลงซือหลานท่านรู้ใช่ไหมว่านี่ไม่ใช่แค่คำเตือนแต่มันคือตราประทับของคำพิพากษาคนที่ล่วงรู้จะต้องตายเพื่อรักษาความลับระดับจักรวาลหลงซือหลานยังคงนิ่งแต่ภายในดวงตาแสงบางอย่างไหววูบนี่อาจไม่ใช่แค่คดีธรรมดาเขาเอ่ยเสียงเบาแต่มันคือจดหมายลับจากเงามืดที่ส่งมาทักทายผู้กล้าคนใหม่ที่เพิ่งก้าวลงสนามหมากนี้ ลินซีอิ๋วลุกขึ้นช้าๆคดีนี้เริ่มเหมือนฆาตกรรมแต่มันคือปริศนาของใครบางคนที่ต้องการให้เราสืบเท่าที่เขาอนุญาตให้รู้เทรีตาปริศนาแบบนี้น่ะแสบกว่าฆาตกรทั่วไปหลายเท่า หลงซือหลานเงยหน้ามองศาลเจ้าที่เงียบงันราวกับมันรู้ทุกคำที่พวกเขาพูดและณที่แห่งนี้คดีแรกของการร่วมมือระหว่างหญิงสาวจากอนาคตกับองค์ชายผู้มีสายเลือดเทพได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงบนกระดานหมากที่ไม่มีใครเห็นทั้งภาพรวมและไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขาเองก็อาจเป็นหมากตัวหนึ่งด้วยเช่นกันโปรดกดติดตามช่องเพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป